จตุพร พรหมพันธุ์ วิทยากรจากคณะหลอมรวมประชาชนเปิดฉากโจมตีพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 โดยชี้ว่าเป็นแค่นโยบายลวงโลกที่ถูกใช้หาเสียงแต่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง เขากล่าวว่าการยื่นคำถามถึงศาลรัฐธรรมนูญเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นแค่พิธีกรรมทางการเมืองที่ไม่มีผล เพราะศาลไม่สามารถตอบคำถามที่ยังไม่เกิดขึ้นได้ และเมื่อพรรคร่วมรัฐบาลแตกแยกและขาดเอกภาพโอกาสที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ยิ่งไม่มี สุดท้ายแล้วรัฐธรรมนูญ 60 จะต้องถูกฉีกทิ้ง เพราะการแก้ไขผ่านสภาเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากพรรคร่วมรัฐบาลและฝ่ายค้านต่างขัดแย้งกันเอง สถานการณ์ของรัฐบาลในตอนนี้ยิ่งเปราะบางเมื่อพรรคร่วมรัฐบาลไม่สามารถหาทางร่วมกันเพื่อผลักดันนโยบายสำคัญ จตุพรเตือนว่าหากรัฐบาลยังยื้อเวลาในการแก้ปัญหานี้อาจจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับเหตุการณ์นิรโทษกรรมสุดซอย ที่ทำให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์สูญเสียอำนาจไปทั้งหมด หากขาดความชอบธรรมความกดดันแค่จุดเดียวก็อาจทำให้รัฐบาลพังได้ อย่าคิดว่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรและสามารถอยู่ยาวได้ นอกจากนี้ยังกล่าวถึงนโยบายการเปิดบ่อนกาสิโนทั่วประเทศว่า เป็นการทำลายศีลธรรมสังคมและเศรษฐกิจไทย เพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มทุนบางกลุ่ม และเปรียบเทียบกับประเทศที่เต็มไปด้วยการพนันว่าไม่ต่างจากการทำลายประเทศ เขายังอ้างถึงคำเตือนของสีจิ้นผิงผู้นำจีนที่เคยเตือนนายกรัฐมนตรีไทยเกี่ยวกับอันตรายของการพนันโดยจีนเองได้ห้ามบ่อนการพนันในประเทศ ในเรื่องของการแสวงหาอำนาจเขาเตือนนักการเมืองไทยว่าหากยังเดินหน้าหาอำนาจโดยไม่คำนึงถึงประชาชน อาจนำไปสู่การยึดอำนาจที่อันตราย อย่าโทษประชาชนที่เรียกร้องเผด็จการถ้ารัฐบาลไม่คอร์รัปชันและไม่รู้แก่อำนาจประชาชนจะไม่มีเหตุผลในการขับไล่ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวของกลุ่มทุนที่มีแนวโน้มจะเข้าครอบครองกิจการน้ำมันของบางจาก ซึ่งหากประชาชนยังนิ่งเฉยประเทศอาจสูญเสียทรัพยากรสำคัญให้กับกลุ่มทุนข้ามชาติ พวกคุณรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นมาก่อน แต่ยังเดินซ้ำรอยเดิม แล้วพวกคุณเคยรักประเทศนี้จริงๆหรือไม่